สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่อุ๊นะคะก็จะวาดแพนเค้กนะคะ เป็นตัวการ์ตูนนะคะในเรื่อง Toy Story นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นหมีนั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาชื่อว่าหมี Lotso นะคะ ชื่อเต็มก็คือ Lotso Hugging Bear นะคะ หรือว่า Lotso O นะคะ หมีที่ไว้สำหรับกอดนะคะ ก็เป็นตัวเอกนะคะ ตัวหนึ่งเลยนะคะของการ์ตูนในเรื่อง Toy Story นะคะของดิสนีย์นะคะ Lotso นะคะเขาเป็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่สีชมพูนะคะ แล้วก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็เคยเป็นตุ๊กตาแสนรักนะคะของเด็กหญิงตัวน้อยที่ชื่อเดซี่นะคะ เป็นเหมือนของขวัญแล้วก็เป็นของเล่นชิ้นโปรดของเธอนะคะ แล้วก็ Lotso เนี่ยเขาก็มีความสุขมากๆที่ได้อยู่ในบ้านของเดซี่แล้วก็เป็นเพื่อนรักนะคะของเดซี่นะคะ แต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่เดซี่เนี่ยก็ออกไปข้างนอกกับครอบครัวนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเธอเนี่ยก็หยุดจอดรถพักผ่อนแล้วก็ทานอาหารกลางวัน แล้วก็เดซี่เนี่ยก็กอด Lotso แล้วก็ผล็อยหลับไปใช่ไหมคะ คราวนี้พ่อแม่ของเธอเนี่ยก็อุ้มเดซี่กลับมาที่รถแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมคะ แต่ว่า พ่อแม่ของเธอเนี่ยก็ลืม Lotso แล้วก็ตุ๊กตาทิ้งไว้ที่นั่นนะคะ ก็ทำให้ Lotso เนี่ยก็เสียใจนะคะ แต่ว่าก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ก็พยายามที่จะหาทางนะคะ ที่จะกลับไปหาเดซี่นะคะ แต่พอว่าเขากลับไปเจอเดซี่ที่บ้านเนี่ย ก็พบว่าเดซี่เนี่ยมีตุ๊กตาอีกหนึ่งตัวที่เป็นของขวัญชิ้นใหม่นะคะ ก็ทำให้ Lotso เนี่ยเขาอกหักเสียใจมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ย เสียใจแล้วก็ปล่อยให้ความรู้สึกด้านลบของเขาเนี่ยกลืนกินเขาเข้าไปนะคะ Lotso เนี่ยก็กลายเป็นตุ๊กตาที่ มีพลังด้านลบมากขึ้นก็คือปล่อยให้ความเสียใจเนี่ยครอบงำตัวตนของตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะบอกเขาว่าเดซี่เนี่ยก็เพียงแค่มีเพื่อนเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่เคยลืม Lotso นะคะ แต่ Lotso เนี่ยก็ปฏิเสธที่จะรับฟังความคิดเห็นนี้นะคะ ของเพื่อนๆคนอื่น เขาก็เหมือนปักใจเชื่อว่าเดซี่เนี่ยไม่รักเขาอีกแล้วนะคะ ก็ต่อมาเนี่ย Lotso เนี่ยก็กลายเป็นตุ๊กตาที่ เขาเรียกว่าดูผิวเผินข้างนอกเนี่ยดูเหมือนน่ารักอ่อนโยนอบอุ่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยแฝงไว้ด้วยความร้ายกาจอยู่ภายในนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกว่า จองจำหรือว่ากักขังคนอื่นนะคะ มีคนที่เขาบรรยายบัตเตอร์คัพเนี่ยบรรยาย Lotso ให้วูดดี้ฟังว่า Lotso ดูเหมือนเป็นตุ๊กตาที่หรูหราและน่ากอดจากภายนอก แต่ภายในเนี่ยเขาเป็นสัตว์ประหลาด ก็คือว่ามีจิตใจที่โหดร้ายแล้วก็ชอบบังคับ แล้วก็พยายามจะเขาเรียกว่าบอกทุกคนว่า คนต่างๆนั้นน่ะไม่รักของเล่นอย่างเราจริงหรอก ดังนั้นเนี่ยพวกเราก็คืออย่าไปรักเขา คืออย่าไปเชื่อใจเขา นั่นเป็นเพราะความผิดหวังของเขาที่คิดว่าเดซี่ไม่รักเขานั่นเอง ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมองโลกในแง่ลบนะคะ ซึ่งอันเนี้ยพี่อุ๊ก็อยากจะบอกน้องๆว่าเราอย่าเป็นคนมองโลกในแง่ลบนะคะ และก็ของเล่นทุกชิ้นของน้องๆนะคะ ก็เป็นของเล่นที่มีความหมายนะคะ วันหนึ่งเมื่อน้องๆโตขึ้นนะคะ หรือของเล่นบางชิ้นเนี่ยน้องๆไม่เล่นเขาแล้วนะคะ แต่เขายังเป็นของเล่นที่น่ารักอยู่นะคะ พี่อุ๊ก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยอาจจะนำไปบริจาคนะคะ ในสถานที่ที่มีเด็กที่เขาต้องการของเล่น หรือว่าคนที่เขาขาดแคลนยากไร้นะคะ ไม่มีของเล่นนะคะ น้องๆเอาไปบริจาคนะคะ พี่อุ๊ก็ทำแบบนั้นตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นกี่ชิ้น หรือว่าเสื้อผ้าของลูกๆพี่อุ๊นะคะ ที่เขาโตแล้วนะคะ เขาไม่ได้ใช้ของเหล่านั้นแล้ว แต่ว่าของยังดีอยู่นะคะ พี่อุ๊แนะนำนะคะ น้องๆก็จะได้มีความสุขและคนที่รับก็จะมีความสุขนะคะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ PDF แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ